ช่วงนี้ภัยใกล้ตัวเยอะทีเดียวนะท่านผู้ชม เมื่อเช้านี้ก็เตือนภัยกันไปแล้วอยู่ๆอันนี้เตือนกันไม่รู้จะถูกเวลาหรือเปล่านะ
ครับ ครับ
อยู่ๆรถเทรลเลอร์
ครับ
ก็ไปเกี่ยวสะพานลอย เคราะห์ร้ายคนหนึ่งเสียชีวิต
ครับอันนี้ในเกิดเหตุในช่วงประมาณสักตี
ครับ
3กับตี 4นะแต่หลังจากนั้นคุณสุชาติมีอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมที่จตุจักรเอาสักหน่อยไหม
ตีสี่ ครับ ไฟไหม้
ไฟไหม้ ล็อกขายของอ่ะเป็นแผงอ่ะ
ครับ อ๋อ
32ล็อกไอ้32ล็อกด้วยกัน32 แผง
วันนี้ วันอะไรนะเขาบอกวันดีไม่ใช่
โอ้โหวัน ไม่รู้เหมือนกันเยอะจริงๆ
เยอะมากทีเดียวนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีไลน์เข้ามาอีกฮะทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย
นะฮะ อ้าว ครับ
7นะครับมีนักเรียนยกพวกตะลุมบอลกัน
อ้าว
เขาบอกว่าเบื้องต้นนะฮะคุณจิรเดชได้รับบาดเจ็บ4ราย
ครับ ครับ
ไปตรวจสอบกับคุณยอดนะครับรหัสละคร45มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับสวัสดีครับคุณยอดครับ
และคุณจิรเดชครับ
ครับคุณยอดครับเป็นไงฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ชุลมุนวุ่นวายเลยเพราะว่าเนื่องจากที่เกิดเหตุนั้นผู้บาดเจ็บมันมีทั้งหมด4รายด้วยแต่ว่ามันเพิ่งเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลกันนะครับเป็นนักเรียนของโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญซึ่ง
คือนัก ครับ ครับ
เป็นนักเรียนมัธยมนะครับยังกางเกงขาสั้นอยู่เลย
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าโอ้โหผมดูแล้วน่าเป็นห่วงจังเลย
ครับ
เยาวชนไทยเรานะครับก็
ครับ
ครับ
คือในเบื้องต้นเนี่ยบาดเจ็บทั้งหมด4รายนะครับอาสาสมัครร่วมกตัญญูมาถึงที่เกิดเหตุก็ร้องขอกำลังเพราะว่ามีคนหนึ่งถูกแทงเข้าช่องท้องสาหัสเลยนะครับ
โอ้โห
ถูกแทงเลยแทงเข้าลึกด้วยนะครับสาหัสเลยก็คือเราก็เลยรถพยาบาลของร่วมกตัญญูเราก็เลยร้องขอ
ครับ ฮะ
รถ advance จากโรงพยาบาลราชวิถีมาร่วมก็มีหมอมีแพทย์มีพยาบาลมาร่วมให้น้ำเกลือ
ครับ
ที่เกิดเหตุด้วยก็คือ3รายที่ถูกฟันตามแขนตามลำตัวเนี่ยอาสาสมัครร่วมกตัญญูนำไปส่งที่โรงพยาบาลรามานะครับ
ครับ อ๋อนี่
ครับ
ส่วนอีก 1รายที่รอรถ
เขาใช้
ระบบ advance เนี่ยเราก็ได้สอบถามเพื่อนๆที่มา
ครับ
โวยวายยังมีการโวยวายยังก็คือผมบอกว่าน่าเป็นห่วงจริงๆก็คือ กิริยาท่าทางเขาก้าวร้าวกันมากเด็กๆพวกนี้นะครับ
ครับ
เขาบอกว่าคือผู้ก่อเหตุเนี่ยเราพยายามจะสอบถามว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครเขาก็บอกว่าเป็นนักเรียน ในโรงเรียนเดียวกันนะครับ
อ้าว
ก็คือมีเรื่องกันมาก่อนแล้ว
ครับ
จากในโรงเรียนนะครับแต่ว่าคู่กรณีเนี่ยก็นำคนนอกและคนอื่นมา
อืม
ช่วยกันมาดักทำร้ายครับ
อ๋อนี่ไปชวนพวกข้างนอกมาเรียกว่ามายกพวกตะลุมบอลกับ
ถูกครับไปชวนเหมือนกับเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นรุ่นพี่เป็นคนนอกซึ่งมาจำนวนเยอะกว่าก็คือมาดักทำร้ายในตอนนี้แต่ว่ากลุ่มนักเรียนที่บาดเจ็บก็กริยาท่าทางผมดูแล้วก็ก้าวร้าวเหมือนกัน
อืม
ครับ
ก็คือยังมีการก้าวร้าวยังด่าต่อว่าเจ้าหน้าที่ยังอะไรโวยวายกันอยู่นะครับ
อืม แล้ว
แล้ว
อืม
ช่วง
ก็มีการอาฆาตตะโกนอาฆาตแค้นคู่กรณีจะขู่ฆ่าล้างอะไรกันอยู่อีกผมก็เลยบอกเฮ้ย เบาๆหน่อยหนูอยู่ในเครื่องแบบนักเรียนเนี่ย
ครับ
ทำไมไม่สงบไม่เสงี่ยมอะไรเพื่อนเราเป็นอย่างนี้แล้วทำไมเราถึงได้เป็นอย่างนี้ก็เพราะเราออกแนวนี้นี่เองเขาถึงได้นั่น
อืม
อืม
เพราะว่าเขายังโวยวายอาฆาตว่าเดี๋ยวเขาจะฆ่าล้างแค้นให้เดี๋ยวจะอะไร
อื
เราก็เลยต้องตำหนินะครับว่าเพราะว่าคุณยังอยู่ในชุดเครื่องแบบนักเรียนแต่ว่า
ม ครับ
เลยทำให้ผมรู้สึกเป็นห่วงเยาวชนว่าทำไมถึงได้คิดก้าวร้าวอะไรกันแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับฝ่ายสืบสวนของสน.สุทธิสาร
ฝั่ง ฮะ ครับ
สองตัวหัวหน้าสายตรวจทั้งสายตรวจและ ในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบกำลังหาข่าวเมื่อสักครู่แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะติดตาม นักเรียนกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุมาได้แต่ว่าเพราะว่าจริงๆแล้วที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญซึ่งสองข้างทางเนี่ยเป็นตึกแถวเป็นอาคารห้างร้านซึ่ง
ครับ อืม
เหมือนกับก่อเหตุกันโดยไม่ได้แคร์
อืม
ประชาชนคนอื่นอะไรเลยนะครับก็คือมากันเป็นจำนวนมาก
เขานัดมา เขานัดไอ้มาตะลุมบอนกันเองเลยฮะหรือเพราะช่วงนี้ยังไม่เปิดเทอม
เข้าใจว่าน้องนักเรียนคนที่บาดเจ็บสาหัสในบ้านจะอยู่ในซอยนั้นเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีคุณยายมีพี่สาวมีอะไรวิ่งออกมาร้องไห้กันอยู่เยอะหลายคนนะครับ
ครับ อืม
ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น บ้านใกล้เคียงของน้องที่บาดเจ็บสาหัสนะครับคงจะแบบมีเรื่องกันจากในโรงเรียนแล้วก็คือเข้าใจว่ารู้ตัวแล้วว่าไม่ปลอดภัยก็เลยยังจับกลุ่มกันมาคือไม่ได้กลับบ้านตามลำพังนะครับ
อืม แต่ว่า ครับคุณยอดฮะตอนนี้นี่คือโรงเรียนยังไม่เปิดเทอมไม่ใช่เหรอฮะ หรือว่าจะ
ผมไม่ทราบว่าเขาไปทำอะไรกันนะครับเขาบอกเขามีอะไรสักอย่างที่โรงเรียนแล้วเขาก็ไปกันพร้อม
ครับ
กันหมดนะครับ
แต่ว่าก็คือบาดเจ็บสาหัสเนี่ยหนึ่งคนคือถูกแทงช่องท้อง สามครับแต่ว่าสาม
ถูกครับถูกแทงเข้าที่หน้าท้องบาดแผลนี่น่าเป็นห่วงเลยเพราะว่า เสียเลือดมากด้วยแล้วก็ถูกแทงเข้าลึกเลยนะครับ
ครับ
แทงเข้าช่องท้องด้านขวาของลำตัวนะครับแต่ส่วนอีก3รายเนี่ยคือมีบาดแผลทั้งตีหัวแตกแขน
อืม อืมอืม
โอ้โฮ
แล้ว
ครับ
ครับ
ก็ฟันแขนฟันมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นบาดแผลฉกรรจ์แต่ว่าไม่ถึงกับสาหัส
อ๋อ
ครับ
อาสาสมัครร่วมกันอยู่ปฐมพยาบาลแล้วก็นำไปก่อนเลยเพราะว่าเราจะไม่เอานำไปกระจุกเพราะว่าตอนแรกจะนำไปโรงพยาบาลราชวิถีแต่มีการประสานงานต่อเนื่องบอกว่าให้นำไปที่โรงพยาบาลรามาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผู้บาดเจ็บสาหัสจะได้นำไปที่ราชวิถีซึ่งแพทย์จะได้ช่วยเหลือเคสนี้เพราะว่าเคสนี้เนื่องจากสาหัสกว่านะครับ
ครับทั้งสี่คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยฮะเป็นฝั่งเดียวกัน
ครับ
อยู่ในเครื่องแบบใช่ครับอยู่ในเครื่องแบบกางเกงขาสั้นนักเรียนมัธยมครับ
หรือว่าคนละฝั่ง ไม่ไหมฮะ ฝั่งเดียวกันหรือว่าคนละฝั่งกันนะฮะสี่คนนี้
ฝั่งเดียวกันครับสี่คนที่บาดเจ็บนี่คือฝั่งเดียวกันครับ
ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดเลย อ๋อเอาละฮะขอบคุณมากครับคุณยอดครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณสุชาติครับ
ครับคุณอัญวุฒิโพอำไพนะฮะยอดนคร45เดี๋ยวผมพูดนครยอดนครนายกอีกเดี๋ยวติด
ครับ ครับ <chuckles> ครับ นะฮะ
นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับที่ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย7
ครับ ครับ
เป็นนักเรียนอันนี้เบื้องต้นนะฮะที่มีการตรวจสอบเป็นนักเรียนโรงเรียนจันหุ่นที่สงสัย
ครับ จันหุ่นบำเพ็ญ
เพ ราะว่าวันนี้ยังไม่เปิดเทอม
ครับ ครับเออ
ยังไม่เปิดเทอมแสดงว่าน่าจะมีกิจกรรม
อาจจะมีการมอบตัวมั้ง มอบตัวหรือเปล่า
น่าจะเป็นการมอบตัว
ครับ
นี่แค่มอบตัว
เห็นบอกสัปดาห์หน้าเขาจะเปิดเรียนแล้วนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะ
อันนี้วันนี้มอบตัวใช่ไหมฮะ
ครับ
ไปมอบตัวที่โรงพัก
มอบตัวก็ไปมอบตัวที่โรงพักเลย
โอ้ยตายนักเรียนแล้วอายุแค่เป็นนักเรียนมัธยมนะท่านผู้ชมไม่น่าเชื่ออันนี้โรงเรียนยังไม่เปิด
นะฮะ ครับ ครับ
แล้วแปลงแค่ว่ารุ่นพี่
นี่ครับคุณรู้ไหมสมัยผมเรียนโรงเรียนขาสั้นน่ะ
ครับ
อายุขนาดนี้ผมยังดีดลูกหินอยู่เลย
<laughs>
<laughs> มาจริงๆไปหาเรื่องใครเขาไม่เป็นหรอก
คือ นี่ถ้าคุณดีดนกหินผมก็แก้ผ้าแล้วถ้านั้นลักษณะแบบนั้นนะฮะ
ครับ ครับอ้าว
มาติดตามรายงานพิเศษกันบ้างความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะท่านผู้ชมติดตามได้ในรายการสายตรวจระวังภัยจะมาสรุปรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับดีกว่า
มารายงานพิเศษกันบ้างฮะคุณจิรเดช
ครับ ครับ
ภัยใกล้ตัวในกรุงเทพมหานครนี่ไม่ใช่เฉพาะสะพานลอย
ครับ
แล้วก็ฟุตบาทที่ใช้เท่านั้นนะฮะแม้แต่ถนนใหญ่
ครับ
สะพานสาทร
ครับ
อยู่ดีๆวันดีคืนดีขับรถจะไปธุระ จากบางขุนเทียนใช้ถนนเจริญนคร
ทำไมฮะ ครับ
จะมาลาดบุรณะ
ครับ
มาถึงใต้สะพานลอยสาทรอยู่ดีๆขับรถผ่าน
เดี๋ยวอยู่ใต้สะพานลอย ไม่ใช่สะพานลอยนะเป็นสะพานข้ามนะ
ไอ้สะพานข้าม
ครับทำไมฮะล้อรถยนต์หล่นมาแล้วฮะ
นะ โอ้โหถ้าหล่นลงมาก็ไม่
ครับ
หายใจไม่ออกแล้ว
อ๋อ
นะ